ต้องยอมรับนะคะว่าไม่ใช่ที่ของตัวเองที่ปลูกผักนะคะ เป็นที่ของเจ้านายนะคะ ที่ทำงานค่ะ ที่ตัวเองอยู่ต่างจังหวัดค่ะ อยู่พยัคฆภูมิพิสัยสารคามนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ชอบแสงแดดนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนี่วันนี้พามาชมต้นโกสนนะคะ นี่ได้มาใหม่นะคะ ต้นละ350นะคะ นี่อยู่ปลูกในกระถางหน้าบ้านนะคะ ใบสีสวย หลากสี สีสวยหลากสีมากเลยสิ นี่ในกระถางก็ ปุ๋ยนี่ก็จะมีกากมะพร้าว มีปุ๋ยคอก แล้วก็มีดินผสมกันนะคะ ก็นี่ค่ะ มีหลากหลายสีมากดูสิ อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้จะเป็นใบแบบนี้นะคะ ใบสวยไม่แพ้กับบอนสีเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลูกในกระถางหน้าบ้านนะคะ สวยมาก ของใหม่ของใหม่ก็เลยต้องมาถ่ายให้ชมนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาแล้วสะดุดตาเลย ดูใบ นี่เขาทำขึ้นมาหรือว่าเขา มันเป็นเองหรือเราไม่แน่ใจ ดูสิ ทำไมเป็นแบบนี้ สวยมาก
ดินผสมกันสามอย่าง
กากมะพร้าว ปุ๋ยคอกไง นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้เหลืองเขียว ในกระถางเหมือนกันนะคะ ดูหลากหลายมาก หลากหลาย แต่ชอบอันนี้มากที่สุด <laughs> สวยมาก โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนี่ต้นไม้ได้มาใหม่นะคะ สวน ต้นสนใบหลากสีนะคะ ไม้ประดับไม้มงคล โอ้ สีสวยไม่แพ้บอนสีเลยนะคะเนี่ย ดูใบก่อน นี่ปลูกในกระถางนะคะ